สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ เมื่อวานนี้มาม่าบลูได้จั่วหัวพูดไว้ว่า คนเยอรมนีนั้นไม่นิยมนับถือศาสนาใช่ไหมคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดเกี่ยวกับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทั้งคนเยอรมนีและยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงในการนับถือศาสนาที่เปลี่ยนไปค่ะ เรามาย้อนหลังกลับไปในอดีตประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ประชาชนชาวยุโรปนั้นจะนับถือศาสนาประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และผู้ที่ไม่มีศาสนานั้นมีเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แต่ณปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นคะ ประชาชนชาวยุโรปเริ่มไม่นับถือศาสนาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ คราวนี้เรามาคิดอัตราส่วนของจำนวน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการนับถือศาสนานะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ซึ่งมีนิกายโรมันแคทอลิกโปรเตสแตนต์เป็นต้นนะคะ แล้วต่อจากนั้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะนับถือศาสนาอิสลามค่ะ และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นศาสนาอื่นๆ อย่างเช่น ฮินดู ศาสนาพุทธ และศาสนายิวค่ะ เป็นต้นนะคะ ประมาณแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาดูในช่วงเพียงแค่ สิบ ปีที่ผ่านมาที่เป็นระยะใกล้เข้ามานะคะ ประชาชนชาวยุโรปนั้นในการนับถือศาสนาคริสต์นะคะ ได้ลดลงมาเหลือเพียงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แล้วศาสนาอิสลามเพิ่มมากขึ้นค่ะ และศาสนา ฮินดู พุทธ ยิว อื่นๆ เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ นอกจากนี้อัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือผู้ที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยค่ะ จาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย คราวนี้เรามาดูปี สองพันสิบเก้า ที่เพิ่งผ่านมาไวๆนี้เองนะคะ ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์คิดเป็นร้อยละแล้ว ตอนนี้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะของชาวยุโรป แต่ทว่าอัตราเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นกลายเป็นศาสนาอิสลามเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ศาสนาฮินดูมีการนับถือเพิ่มขึ้น ศาสนาพุทธเรานับถือเพิ่มขึ้น ศาสนายิวนับถือเพิ่มขึ้น และมีศาสนาอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆค่ะ และที่น่าแปลกใจคืออัตราของผู้ที่ไม่นับถือศาสนา เพิ่มขึ้นมาอย่างน่าใจหายค่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับศาสนาคริสต์นิกายต่างๆที่มีผู้นับถือน้อยลงมาในยุโรปเนื่องจากว่าคนยุโรปนั้นทำงานหนักมากและต้องเสียภาษีประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ และเมื่อได้กรอกลงไปในประวัติว่าคุณนับถือศาสนาคริสต์ บอกไว้เลยค่ะว่าทางการจะหักเงินคุณโดยอัตโนมัติในการเข้าบำรุงศาสนาคริสต์โดยตรงไม่ว่าจะเป็นนิกายอะไรก็ตามค่ะ คุณจะต้องจ่ายเงินนอกเหนือจากภาษีอากรให้กับรัฐเพื่อไปบำรุงศาสนาค่ะนี่จึงทำให้ประชาชนชาวยุโรปไม่ต้องการกรอกว่านับถือศาสนาคริสต์และเลิกนับถือศาสนาคริสต์เพราะไม่สะดวกที่จะจ่ายเงินบำรุงศาสนารายเดือนที่เป็นกฎตายตัวนะคะไม่บริจาคไม่ได้ค่ะเพราะไม่ว่าคุณจะทำงานรัฐบาลหรือเอกชนจะต้องถูกหักณที่จ่ายสองกรณีเลยค่ะหนึ่งเลยภาษีอากรสองบำรุงศาสนาค่ะบำรุงศาสนาที่นี้คือบำรุงศาสนาคริสต์นะคะจะเป็นนิกายอะไรก็ตามถือว่าเป็นศาสนาคริสต์จะต้องถูกหักเงินค่ะนั่นจึงเป็นสาเหตุให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าต้องแบกรับภาษีและเงินที่จะต้องบำรุงศาสนาไม่พอเวลาซื้อข้าวซื้อของยังจะต้องไปจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มอีกทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าแบกรับภาระไม่ไหวค่ะประชาชนจึงหันไปนับถือศาสนาอื่นหรือหันไปไม่นับถือศาสนาอะไรเลยค่ะ Mamaบลูเองก็เข้าใจนะคะถ้าหากจะต้องนับถือศาสนาใดก็ตามต้องมีการบังคับในการจ่ายเงินในความรู้สึกของเราเราทำงานเหนื่อยหนักต้องแบกภาระหลายอย่างทั้งภาษีทั้งค่าเช่าบ้านค่ารถค่าอาหารการกินทั้งลูกทั้งเมียหลายๆอย่างและจะต้องมาแบกเกี่ยวกับศาสนาต้องบังคับจ่ายเป็นรายเดือนทุกเดือนมันก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะเอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ